กลับมาติดตามข่าวค่ำ NBT News กันต่อนะครับในช่วงนี้เริ่มต้นไปที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทางปปส.หรือว่าทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงกรุงเทพมหานครเขาปิ๊งไอเดียนะครับในการแก้ปัญหายาเสพติดที่คลองเตยนะเขาไปดึงเอากลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ทุกมุมถนนจริงๆนะพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับในบริเวณเขตคลองเตยนี่แหละนะครับเข้ามาเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังยาเสพติด
ครับ อา ครับ อา อื ม ครับ อา
ในพื้นที่ซะเลยครับโดยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับหรือว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับที่มาร่วมโครงการนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ย200 คนที่อยู่ในพื้นที่เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เนี่ยเขาได้เข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่าวินสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดนะฮะซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.และกรุงเทพมหานครนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาร่วมมือกันแล้วได้รับความร่วมมือจากกลุ่มพี่วินนี่แหละครับมาเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังยาเสพติดด้วย ทางคุณชาตรีวัฒนขจรนะครับรองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่าโครงการนี้เนี่ยกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะหรือว่าวินจักรยานยนต์กว่า 20 แห่งนะที่อยู่ในบริเวณรอบ 6 ชุมชนเป้าหมายในพื้นที่เขตคลองเตยพร้อมกับแกนนำชุมชนและหน่วยงานภาครัฐนะครับอย่างเช่นทางสำนักงานปปส.สำนักงานเขตคลองเตยกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะครับและธนาคารออมสินเขาร่วมมือกันนะครับจะเน้นไปที่การอบรมให้ความรู้กับกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในการป้องกันตัวเองจากการใช้สารเสพติดนะพืชเสพติดและไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ค้ายาเสพติดด้วยนะครับรวมไปถึงยังมีการฝากไปถึงเรื่องของวินัยจราจรในการขับขี่ด้วย โครงการนี้เนี่ยดำเนินการตามแผนป้องกันและปราบปรามการแก้ปัญหายาเสพติดเร่งด่วน 3 เดือนนะครับก็คือตั้งแต่มิถุนายนถึงสิงหาคมทางกรุงเทพมหานครร่วมกับทางปปส.และเครือข่ายเนี่ยผลักดันให้เขตคลองเตยเป็นต้นแบบของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดโดยเฉพาะกลุ่มผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างนะครับเป็นการเชิญชวนให้เข้ามาช่วยเป็นหูเป็นตาในการป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดช่วยกันปกป้องดูแลสังคมและลูกหลานร่วมกันด้วยนะครับพี่วินเนี่ยเขาอยู่ทุกมุมถนนจริงๆแล้วเขามักจะถึงเหตุการณ์ต่างๆเป็นกลุ่มแรกๆเสมอนะฮะ
ใช่ อืม ใช่นะครับคือต้องพยายามให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่ามันไม่มีใครรู้จักคนในชุมชนดีเท่าตัวคนในชุมชนเองถูกไหมครับเขาก็จะรู้ว่ามีคนไหนแอบเสพยาอะไรอยู่ตรงไหนแล้วยังไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้องฮะ เขาเห็นอยู่
ใช่ยังไม่ได้รับการบำบัดอาจจะไปก่อเหตุอะไรใดๆได้นะครับ
ถูกต้อง